ใครที่ตั้งใจจะขายของช่วงปีใหม่ต้องรีบเลยค่ะ ช่วงนี้คนเดินเที่ยวเยอะมาก เมนูที่ขายง่ายที่สุดก็จะเป็นขนมจีบเลยค่ะ ขนมจีบลุงแก่นนะคะ จะมี4รสชาติให้เลือกค่ะ ก็จะมีเป็นขนมจีบหมู ขนมจีบปูนะคะ ขนมจีบกุ้ง แล้วก็ขนมจีบสาหร่ายค่ะ อุปกรณ์ในการขายนะคะ เตรียมไม่เยอะเลยค่ะ ก็จะมีเป็นตัวซึ้งนึ่งเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ถังแก๊ส แล้วก็จะมีเป็นกระปุกใส่กระเทียมเจียวขวดใส่น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็เตรียมเพิ่มอีกนี้ค่ะ ก็จะมีถุงขนาด6x9แล้วก็ไม้แหลมเอาไว้จิ้มขนมจีบนะคะ วิธีการนึ่งขายไม่ยากเลยค่ะ แค่ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ตัดขนมจีบเทใส่ได้เลยค่ะ พอเทขนมจีบเต็มซึ้งนะคะ แล้วก็ปิดฝารอ 12 นาทีขายได้เลยค่ะ เซตนี้ที่ใช้นะคะ จะเป็นเซตขนมจีบ 28 แพ็คตัวนี้นะคะกำไรคุ้มสุดๆ ราคาจะอยู่ที่เซตละ 4,648 บาทค่ะ ถ้าขายหมดโดยหักต้นทุนแล้วเนี่ยจะเหลือกำไร 3,752 บาท แถมยังส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ ของแถมแล้วก็จัดเต็มมากจะมีทั้งน้ำจิ้มกระเทียมเจียว ป้ายเมนู สมุดคู่มือสำหรับมือใหม่แล้วก็ใบบันทึกยอดขายคือครบทุกอย่างตั้งโต๊ะขายได้เลยค่ะ พอครบ 12 นาทีก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ วิธีการขายนะคะ สามารถขายลูกละ 5 บาทได้เลยค่ะ หรือใครจะเอาไปเสียบไม้ขายไม้ละ 20 ก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจเอาขนมจีบไปขายช่วงปีใหม่นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าพร้อมขายปีใหม่เดี๋ยวมีทีมงานน้องแอดมินทักไปเปิดบิลให้เลยค่ะ